บางมัน sensitive มากนะเจอเข็มจิ้มเข้าไปโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะเจ็บแบบปางตายเอาง่ายๆนะคะเจ็บ เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเลยนะว่าเรื่องของต่อมบาร์โธลินที่เป็นนะคะ3ครั้งครั้งแรกเนี่ยโดนหมอฉีดยาชาเนาะแล้วก็ฉีดยาชาค่ะเข็มแรกนี่บอกเลยว่าโคตรเจ็บเข็มต่อไปนะก็เจ็บเหมือนกัน <laughs> ไม่เจ็บไม่ต่างกันนะคะเจ็บมากแล้วก็กรีดค่ะกรีดเอาหนองออกนะคะหลังจากนั้นก็เย็บนะคะขนาดว่าแผลเล็กนิดเดียวนะยังเจ็บมากๆเลยสำหรับครั้งแรกนะก็ไม่อยากเป็นอีกนะอยากไม่อยากแต่ก็เป็นอีกจนได้นะผ่านมาไม่กี่ปีก็เป็นอีกนะคะเป็นซ้ำครั้งที่2ครั้งที่2นี่คือไม่อยากหาหมอแล้วไงโดนมาแล้ว1ครั้งเราก็ไป หาข้อมูลว่าเฮ้ยมันยังไงทำยังไงดีนะรักษาตัวเองได้หรือเปล่าก็ไปเจอว่านั่งแช่น้ำอุ่นอ่ะโอเคเราก็แช่ไปประมาณ1อาทิตย์นะคะตอนนั้นเป็นเล็กๆรีบแช่เลยนะคะแช่ไปแช่มาประมาณอาทิตย์หนึ่งหายโชคดีไปหายค่ะโอ้ดีใจดีใจมากไม่ต้องหาหมออีกแล้ว ครั้งที่3มาอีกแล้วนะคะสังเกตได้เลยว่าครั้งที่3ที่เป็นเนี่ยคือเราอะเครียดมาก เราอะค่อนข้างเครียดนะคะเครียดเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะนะคะแบบสิ่งแวดล้อมรอบตัวนู่นนี่นั่นคนนู้นคนนี้ปวดหัวไปหมดเนี่ยแหละค่ะเครียดแหละพอเครียดนะคะภูมิคุ้มกันต่ำทันทีมาเลยค่ะเหมือนเดิมโอ้โหงงเลยมาได้ยังไงมาอีกแล้วเนี่ยแหละค่ะก็คิดว่าอ๋อน่าจะเหมือนครั้งที่2นะคือไปแช่น้ำอุ่นแล้วหายนะคะก็ไปแช่อยู่สัก 3-4 วันกลายเป็นใหญ่ขึ้นค่ะมันไม่เล็กลงเลยสักวันหนึ่งพยายามภาวนาให้มันเล็กลงเพราะว่าเราก็ทั้งเจ็บและอายอะนะคะต่อให้เราผ่าท้องคลอดมาแล้ว3ครั้งนะผ่าคลอดแม่นุชเนี่ยมีประสบการณ์ผ่าคลอดมาแล้วถึง3ครั้งลูก3คนนะคะครั้งที่จะไปเนี่ยเราเป็นต่อมบาร์โธลินอีกเรายังไม่อยากไปผ่าเลยเพื่อนๆเพราะว่ามันก็อายเราเป็นถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากขึ้นขายอย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม จริงนะไม่จำเป็นมันก็ไม่อยากจะไปหรอกนะคะนั่นแหละคือมันไม่ยุบนะพอมันไม่ยุบแล้วมันปวดมากปวดมากนั่งแทบไม่ได้ก็คือเราต้องเอนเพราะว่าไม่ให้มันกดลงไปอ่ะ ปวดมากจนนั่งไม่ได้นะเพื่อนก็เลยต้องไปหาหมอค่ะพอไปหาหมอนะหมอบอกนี่เร่งด่วนแล้วนะคะต้องรีบผ่าเลยวันนี้นะคะกลายเป็นว่าเคสสุดท้ายของวันนั้นหมอเขาก็เลยต้องทำค่ำเลยนะคะต้องทำงานค่ำมืดเลยนะคะเพราะว่าต้องเร่งด่วนเขากลัวว่านะถ้าหากว่ามันเป็นอักเสบถึงขนาดติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยนะคะถึงขั้นเสียชีวิต นะคะซึ่งไม่รู้ว่าบางทีมันจะตัดติดเชื้อตอนไหนจริงไหมเขาก็รีบผ่าออกก่อนนะคะโคตรนานเจ็บมากๆนะเพื่อนเจ็บแบบ สุดชีวิตอะ่ะคือเจ็บมากอะเจ็บมากอะนะคะมากเพราะว่าตอนคลอดน่าจะบล็อกหลังอะเนาะพอบล็อกหลังเนี่ยมันก็เจ็บแค่ตอนฉีดอะนะแต่ตรงนั้นน่ะผิวหนังของเรามันบางขนาดไหนอะเพื่อนๆมันบางมันเซนซิทีฟมากนะเจอเข็มจิ้มเข้าไปโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะเจ็บแบบปางตายเอาง่ายๆนะคะเจ็บมากๆก็ไม่อยากเป็นแล้วทีนี้หาข้อมูลแล้วค่ะสมุนไพรพืชผักนะคะยังไงอะไรดีก็เจอตัวนี้เลยนะคะโอเคแล้วตัวนี้เลยนะคะก็คือตอนนี้ก็ทานทุกวันเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เป็นอีก